เมื่อเธอย้ายเข้ามาอยู่อพาร์ตเมนต์ใหม่แล้วเพิ่งรู้มันถูกเรียกว่าบ้านแห่งความตายสวัสดีครับวันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญสยองขวัญเรื่อง Lyle หนังปี สองพันสิบสี่ นำแสดงโดยแกบี้ฮอฟแมน อิงกริดจังเกิลมัน คิมไอเลน และไมเคิลเชถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ หนังเริ่มต้นที่นายหน้าพาลีอากับจูนคู่รักมาดูอพาร์ตเมนต์ใหม่ ซึ่งลีอาก็ดูจะชื่นชอบที่นี่มากเพราะกว้างขวางเหมาะเป็นห้องเลี้ยงเด็กซึ่งนายหน้าก็ดูออกว่าลีอากำลังท้องลูกอีกคนพร้อมกับบอกหล่อนก็อยากท้องเช่นกัน แต่พอจูนที่เพิ่งรู้ว่าลูกในท้องหรือคนที่สองเป็นผู้หญิงก็ดูจะไม่ค่อยพอใจนักเนื่องจากอยากจะมีลูกชายเพราะลูกคนแรกก็เป็นผู้หญิงแล้วนั่นเองขณะทั้งคู่กำลังจัดข้าวของลีอาก็นินทานายหน้าที่อยากจะมีลูกว่าคงเป็นไปไม่ได้เพราะหล่อนแก่อายุเกือบจะหกสิบปีแล้วก็กลัวจูนจะจ่ายค่าเช่าไม่ไหวแต่จูนก็บอกไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้ครับดาลีอาขณะลอกวอลเปเปอร์เก่าก็พบลายเดิมเป็นรูปตุ๊กตาเลยรู้ว่าแต่ก่อนเป็นห้องเลี้ยงเด็กทำให้เธองุนงงเพราะนายหน้าบอกที่นี่ไม่เคยเลี้ยงเด็กเลยทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเธอจึงเดินไปดูแต่ก็ไม่พบอะไร รุ่งเช้าลีอาก็ถามจูนว่าเจออพาร์ตเมนต์นี้ได้ยังไงจูนเลยบอกเพื่อนเป็นคนแนะนำก่อนจะขอตัวไปสตูดิโอสักพักลีอาก็หันไปเห็นลูกคุยอยู่คนเดียวจึงลุกขึ้นไปดูลูกก่อนจะไปจัดของแล้วก็ได้ยินเสียงนายหน้าที่อยู่ห้องข้างล่างคุยกับเพื่อนบ้านเธอจึงออกไปดูจนเห็นนายหน้ากำลังแกล้งท้องอยู่แล้วจูนก็โทรมาพอดีเธอเลยเล่าเรื่องนี้ให้จูนฟังและพอรู้จูนจะกลับดึกเธอที่เบื่อเบื่อเลยโทรไปหาทรีเพื่อนชายพร้อมบ่นทีเดียวนี้จูนไม่ค่อยมีเวลาให้เธอทำให้เธอต้องเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวเพื่อนเลยปลอบเธอทันใดนั้นลีอาก็พบลูกหายไปจึงเดินตามหาแล้วจู่ๆก็กรีดร้องออกมาทำให้เพื่อนที่วิดีโอคอลคุยกันอยู่ตกใจไปด้วย เจ็ดเดือนต่อมาจิตแพทย์ได้ถามถึงสภาพจิตใจของลีอากับจูนหลังจากสูญเสียลูกซึ่งลีอาก็บอกปกติดีเช่นเดียวกับจูนแต่จิตแพทย์ก็ยังเป็นห่วงนิดหน่อยพอลีอาอ้างนายหน้าเป็นคนทำให้ลูกของเธอตายเธอจึงแก้ตัวว่าตอนนี้ไม่ได้คิดแบบนั้นแล้วแต่พอจูนเล่าให้แพทย์ฟังว่าหล่อนรู้สึกผิดเพราะเป็นคนชวนลีอาย้ายมาอยู่ที่นี่ลีอาก็หัวเราะขึ้นมาทันทีเหมือนกับคนบ้าแพทย์จึงจะให้ยาเธอแต่ทั้งคู่ก็ไม่ยอมเพราะกลัวจะมีผลต่อลูกในท้องนั่นเอง เมื่อทั้งคู่กลับมาที่ห้องลีอาก็พบนายหน้าส่งการ์ดกับดอกไม้แสดงความเสียใจมาให้เธอเธอจึงสติแตกว่าหล่อนเข้ามาได้ยังไงแล้วก็บ่นลามไปถึงเรื่องหน้าต่างที่เปิดทิ้งไว้จนทำให้ลูกตกว่าใครเป็นคนเปิดเพราะลำพังแรงของเธอเปิดมันไม่ได้จูนเลยตัดบทว่าเป็นคนเปิดห้องให้นายหน้าเข้ามาแล้วก็ไม่อยากทะเลาะกันอีกหลังเพิ่งไปหาแพทย์ ลีอาเลยขอโทษจูนแล้วก็ค่อยๆสงบสติอารมณ์ลง วันรุ่งขึ้นขณะลีอาอยู่ห้องคนเดียวเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆอีกจึงหยิบกรรไกรแล้วค่อยๆเดินไปดูทันใดนั้นจูนก็โผล่มาโดยบอกเราจะรวยเพราะเพลงของทรีดังแล้วลีอาเลยรีบเก็บกรรไกรก่อนจะเข้าไปแสดงความดีใจกับจูนรุ่งเช้าขณะลีอาจัดห้องเธอก็เจอตุ๊กตาม้าของเล่นโปรดของลูกบนที่นอนเธอจึงนำไปเก็บก่อนจะพบมันกลับมาอยู่บนที่นอนลูกอีกทำให้เธอตกใจทันใดนั้นเพื่อนของจูนก็โทรมาเพราะจะมาเยี่ยมเธอที่สงสัยเลยถามจนได้รู้ว่าเพื่อนของจูนไม่ได้เป็นคนแนะนำอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ให้จูนครับ ดาลีอาเธอไป search ดูข้อมูลอพาร์ตเมนต์จนรู้ที่นี่ถูกเรียกบ้านแห่งความตายเพราะเคยมีเด็กตายที่นี่เช่นก่อนหน้านี้มีเด็กชายตายถึงสองคนและขณะลีอากำลังลองปีนหน้าต่างเพื่อพิสูจน์นายหน้าขึ้นไปที่ห้องของเธอได้ยังไง นางแบบชื่อเทเลอร์ที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็ทักเธอแล้วก็แสดงความเสียใจกับเธอที่ต้องสูญเสียลูกพร้อมกับถามเธอปีนตึกทำไม ลีอาเลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้หลอนฟังว่าเธอเคยสงสัยนายหน้าเป็นคนทำให้ลูกตายแต่แพทย์ก็บอกเธอแค่คิดไปเองแล้วก็เล่าเรื่องมีเด็กตายที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ให้เทเลอร์ฟังแต่พอเห็นหล่อนไม่เชื่อลีอาก็ออกจากห้องไป หลายวันต่อมาลีอากับจูนก็จัดปาร์ตี้รับขวัญเด็กแต่ในขณะที่กำลังคุยกันอย่างสนุกสนานอยู่นั้นลีอาก็พบนายหน้ามาที่งานด้วยจูนที่เห็นเธอไม่สบายใจเลยขอโทษที่ต้องชวนหล่อนมาเพราะเพิ่งเดินสวนกันแล้วถ้าไม่ชวนก็จะเป็นการเสียมารยาทลีอาเลยขอตัวไปยืนทำใจ แล้วจู่ๆเทเลอร์ก็โผล่มาพร้อมกับบอกว่าที่ระเบียงห้องนายหน้ามีบันไดอยู่และคงใช้บันไดปีนไปห้องลีอาถ้าพูดตามสมมติฐานของเธอพอลีอารู้อย่างนั้นก็โวยวายแล้วก็โทษนายหน้าเป็นคนฆ่าลูกของเธอพร้อมบอกสิบหกปีที่ผ่านมามีเด็กตายในตึกนี้ถึงสามคนหล่อนจึงรีบปฏิเสธพอหล่อนเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่แค่สองปีทำให้หลายๆคนในงานมองลีอาแปลกๆแล้วก็ค่อยๆขยับตัวหนีจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ลีอากับจูนกำลังเรียนรู้วิธีคลอดลูกในน้ำด้านจูนหล่อนพาลีอานำขนมเค้กไปให้นายหน้าเพื่อเป็นการขอโทษซึ่งทีแรกทั้งคู่ก็กะจะรีบให้รีบไปแต่นายหน้าก็ชวนคุยว่านายหน้าเข้าใจหัวอกลีอาดีเพราะตัวเองมีลูกไม่ได้จึงมักแกล้งทำเป็นท้องเพื่อบำบัดทำให้ลีอารู้ว่าตัวเองเข้าใจนายหน้าผิดไป จากนั้นนายหน้าก็พูดถึงเหตุการณ์เด็กเสียชีวิตว่าอาจเป็นการขอพรกับปีศาจซาตานแลกลูกเพื่อความสำเร็จในชีวิตก็เป็นได้บลาบลาบลาจูนที่เห็นนายหน้าพูดเพ้อเจ้อจึงชวนลีอาลุกออกไป ต่อมาจูนกับลีอาก็ไปพบแพทย์อีกครั้ง ซึ่งลีอาก็เริ่มจะดีขึ้น แม้จะคิดถึงลูกอยู่บ้างก็ตาม ขณะลีอาแกะของขวัญที่คนอื่นๆมอบให้ลูกที่อยู่ในท้อง เธอก็เปิดเจอตุ๊กตาม้าทำให้เธอตกใจปนประหลาดใจ จึงไปเปิดตู้ดูว่าตัวเก่ายังอยู่ไหม ซึ่งปรากฏว่ายังอยู่ดีทำให้ตอนนี้เธอเลยมีตุ๊กตาม้าตัวโปรดของลูกสองตัว ดาลีอา เธอเครียดมาก เลยเดินขึ้นไปคุยกับเทเลอร์ ซึ่งก็รู้สึกแปลกๆ เพราะเพื่อนของหล่อนไม่เคยอยู่ห้องเลย แล้วก็เล่าข้อสันนิษฐานใหม่ที่คิดคล้ายๆกับนายหน้า ซึ่งเธอก็คุยไปด้วย ดูข้าวของของหล่อนไปด้วย จนไปเอะใจรูปถ่ายในวัยเด็กของหล่อนที่หน้าเบลอหมดทุกรูป หล่อนจึงแก้ตัวว่าขี้อาย แล้วลีอาก็เห็นรูปใบหนึ่งที่หล่อนถ่ายอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ กับหล่อนเคยแท้งมาก่อนทำให้เธอตกใจมาก จึงรีบหนีออกจากห้องทันที เมื่อลีอากลับมาถึงห้องก็พบทรีนำตุ๊กตามาให้เธอ เธอเลยขอโทรศัพท์ของเขาเพื่อโทรไปบอกจูนว่าเทเลอร์จะมาเอาลูกของเธอไป แล้วก็บอกให้จูนรีบกลับมา เพราะเธอเจ็บท้องกำลังจะคลอดลูก แต่ในขณะทรีจะนำน้ำมาให้ลีอาก็นึกอะไรขึ้นมาได้ จึงเดินไปดูรูปถ่ายของจูนในวัยเด็ก จนพบว่าเรียนห้องเดียวกับเทเลอร์ทำให้เธอตกใจ เลยจะให้ทรีพาเธอออกไปจากที่นี่ เพราะเดาว่าจูนกับเทเลอร์ร่วมมือกันขอพรกับซาตาน ทีเลปลอบว่าเทเลอร์เข้ามาในห้องนี้ไม่ได้ ดังนั้นไม่ต้องกังวลไป ลีอาเลยเอะใจทำไมทรีถึงรู้ชื่อหล่อน สุดท้ายเลยรู้ทั้งสามคนร่วมมือกัน เธอจึงค่อยๆตั้งสติ แล้วก็แกล้งขอน้ำดื่ม ทีเลยยื่นแก้วน้ำมาให้ เธอจึงใช้จังหวะที่เขาเผลอ ใช้แก้วฟาดหัวก่อนจะหนีออกมา จนไปเจอกับนายหน้าข้างนอก ซึ่งนายหน้าที่ไม่รู้เรื่องก็จะพาเธอกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ เธอจึงรีบห้าม แล้วก็หันไปเห็นเด็กผู้หญิงสองคน เลยรู้พวกนั้นจะแลกเด็กสาวสองคน เพื่อให้ได้เด็กผู้ชายหนึ่งคน ก่อนจะหมดสติไป ซึ่งจูนที่เพิ่งมาถึงก็มารับเธอเอาไว้ได้ทัน ดาลีอา เมื่อได้สติก็พบตัวเองกำลังถูกทำคลอด โดยมีนายหน้ากำลังโวยวายเพื่อช่วยเธอ เทเลอร์เลยหันไปถามว่าหล่อนอยากจะมีลูกไหม ทำให้หล่อนเข้าใจในทันที แล้วก็เงียบไปพร้อมกับร่วมมือด้วย จากนั้นก็เดินออกจากห้องพร้อมกับเทเลอร์ ส่วนจูนพอเห็นลีอาขัดขืนก็พยายามกล่อม ลีอาเลยขอร้องจูนให้ปล่อยเธอไป อีกอย่างนี้ก็คือลูกของเราด้วย แต่จูนก็ไม่ยอม สุดท้ายลีอาที่เห็นคงเลี่ยงไม่ได้แน่ ก็ขอร้องอีกครั้ง ให้เธอได้อยู่ทำคลอดกับจูนเพียงลำพัง ทีแรกทรีก็ปฏิเสธ แต่สุดท้ายก็ยอมออกไปจากห้องครับ ด้านจูน หล่อนมาช่วยลีอาทำคลอดตามคำขอร้องของลีอา แต่พอถึงจังหวะที่ลีอาต้องดึงเชือก ลีอาก็บอกให้จูนมาจับเข่า แล้วก็ใช้จังหวะที่จูนเผลอ ใช้เชือกรัดคอ จับกดน้ำจนจัดการจูนได้สำเร็จ ก่อนที่จะคลอดลูกออกมาได้อย่างปลอดภัย สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของลีอาที่โดนแฟนหลอกให้มาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง โดยไม่รู้ตัวเลยว่าแฟนกำลังใช้ชีวิตลูกของเธอ รวมถึงลูกในท้อง ขอพรกับซาตาน เพื่อแลกลูกกับความสำเร็จในหน้าที่การงาน ซึ่งก็มารู้ทีหลังว่าแฟนร่วมมือกับเพื่อนๆด้วย เธอจึงทำทุกวิธีทางเพื่อให้เธอกับลูกในท้องรอดไปให้ได้ และสุดท้ายแม้จะยังไม่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยเธอก็จัดการแฟนได้แล้วหนึ่งคน และคลอดลูกออกมาได้อย่างปลอดภัย ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Lyle ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดเจ็ด คะแนน และได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ